สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยถึงนักศึกษาที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชของเราค่ะในการเข้าร่วมประกวดบทความเชิงสร้างสรรค์ทางวิชาการระดับอุดมศึกษาชิงถ้วยรางวัลประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาตค่ะซึ่งจะเป็นยังไงนั้นวันนี้เราได้เชิญวิทยากรจำนวน2ท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการนักศึกษาสำนักบริการการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชคุณตามพงษ์วงจันทร์ค่ะ และท่านที่2ค่ะท่านเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชคุณจักรเพชรวรศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงโครงการดีๆที่เราได้ไปร่วมกันนะคะแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเราด้วย
ครับ ครับผม
แต่ก่อนอื่นอยากถามคุณตามพงศ์ก่อนค่ะว่า
ครับ
เรามีส่วนในการสนับสนุนหรือช่วยเหลือนักศึกษายังไงในการเข้าโครงการนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับโครงการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราเรียกว่าเป็นโครงการประกวดนะครับ
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนก็แล้วแต่นะครับที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ หรือมหาวิทยาลัยเองหรือมหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ยเขามีการประกวดแข่งขันกันในระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยเองเราก็มีการส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมพวกนี้อยู่แล้วนะครับนะอย่างคุณจักรเพชรเองเนี่ยนะครับก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับก็สมัคร
ค่ะ
ต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการตรงนี้นะครับหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยประชาสัมพันธ์ไปเองด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนักศึกษาเนี่ยก็จะหาข้อมูลเองด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วนะฮะต้องการจะสมัครแล้วก็ต้องการให้มหาวิทยาลัยรับรองการเป็นนักศึกษาหรือนะครับให้มหาวิทยาลัยช่วยส่งให้นะครับทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางฝ่ายกิจการสำนักบริการการศึกษาเองเนี่ยก็ยินดีที่จะ ส่งนักศึกษาเข้าร่วมตรงนี้นะครับทุกๆรายการนะครับที่เป็นรายการประกวดเพราะว่า
ค่ะ
เราหวัง อย่างแรกเลยคือเราหวังต้องการที่จะส่งนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการประกวด
ค่ะ
หวังอย่างที่สองก็คือเราก็หวังที่แต่นักศึกษาของเราเนี่ยจะได้รับรางวัลนะครับในการประกวดในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ครับผม
ค่ะเหมือนเราเป็นสื่อกลางนะคะในการช่วยเหลือให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสในการเข้าเวทีประกวดต่างๆด้วย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะก็เหมือนกับตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับอย่างเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับมหาวิทยาลัยเป็นสื่อกลาง นอกจากการประกวดไม่ว่าจะเป็นการประกวดเรียงความบทความหรือตลอดจนการกล่าวสุนทรพจน์นะครับหรือกีฬา
ค่ะ
หรือกิจกรรมอื่นๆที่มีการประกวดมีการแข่งขันนะครับทางมหาวิทยาลัยยินดีครับนะครับถ้านักศึกษา ที่อยู่ทางบ้านนะครับ สนใจที่จะเข้าร่วมประกวดหรือบางครั้งเราก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้มีกิจกรรมประกวดอะไรนะครับเมื่อไหร่นะครับนักศึกษาสนใจก็สมัครแล้วก็ติดต่อเข้ามาที่มหาวิทยาลัยได้เลยครับ
ค่ะแล้วอยากทราบว่าวัตถุประสงค์หลักที่เราช่วยเหลือเนี่ยช่วยอะไรนักศึกษาบ้างคะ
ครับผม วัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นคือผมต้องการที่จะ ส่งนักศึกษาเข้าร่วม นะครับเข้าร่วมในกิจกรรมการประกวดต่างๆนะครับอย่างที่2นะก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเราก็ทำได้หลายช่องทางนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชของเราเนี่ยเก่งๆหลายคน นะครับเก่งๆหลายคนแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย หลายๆครั้งอย่างเช่นคุณจักรเพชรเองเนี่ยนะครับเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ ค่ะ
2557 นะครับก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เป็นการประกวด ในการเขียนเรียงความพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็ได้มาครั้งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เว้นในปี1ปี58ปี59นี่ได้รางวัลอีกแล้วนะครับนะตลอดจนนอกนั้นก็ยังมี นักศึกษาของมหาวิทยาลัยอีกนะครับที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยก็นักกีฬา
ค่ะ
นะครับก็ไปร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยก็มีนะครับ
อื ม
หรือเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็จะมีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาของชมรมกรุงเทพมหานครเนี่ยก็แต่งเพลงนะครับเพื่อถวาย ความอาลัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่9นะก็แต่งเพลงขึ้นมาแล้วก็ไปออกช่องในช่องรายการไทย
ค่ะ
PBS นะครับ
อืม
ก็มีมาแล้วนะครับในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะ โอ้ก็มีกิจกรรมหลากหลายมากเลยนะคะที่เราช่วยเหลือ
ใช่ครับใช่ครับ ครับนะซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะครับทาง ฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับสำนักบริการก็เป็นคนดูแลในส่วนนี้อยู่ครับครับ
โอ้โฮน่าสนใจมากเลยค่ะในส่วนนี้ที่เราช่วยสนับสนุนนักศึกษาทุกท่านนะคะที่อยากจะทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ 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 ครับผม
ค่ะ
ครับ
ในตอนวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันอยากจะทราบว่านักศึกษาได้รางวัลอะไรแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ในรางวัลที่นักศึกษาไปสร้างชื่อเสียงในครั้งนี้นะครับก็เป็นรางวัลเป็นถ้วยขององค์ประธานนะครับในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าตัวซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับจะได้เล่าในส่วนของรายละเอียดว่าเราไปแข่งขันแล้วคู
ค่ะ ค่ะ ต่อสู้เป็นยัง่ไง
ต่อสู้เราเนี่ยมันเยอะขนาดไหน
ค่ะ
แล้วก็ด้วย ข้อบังคับกฎเกณฑ์กติกาเขาต่างๆเนี่ยนะครับโหรู้สึกว่ามันจะ ทำให้ กว่าที่เราจะได้มาเนี่ย มันน่าภูมิใจขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองคุยกับเจ้าตัวที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยครับครับ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คุณ จักรเพชรนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงแต่ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ครับ สวัสดีครับผมจักรเพชรวรศิลป์นะครับปัจจุบันนะครับเป็นครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีครับ ก็เป็นศิษย์เก่านะครับสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ครับแล้วก็ปัจจุบันนี้กำลังศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาศิลปศาสตร์ครับ
ค่ะก็เป็นทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันด้วยนะคะที่กำลังศึกษาอยู่แต่ก่อนอื่นอยากถามเลยค่ะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมโครงการนี้ค่ะ
ครับ ครับก็ครับเป็นความรู้สึกยินดีอย่างหนึ่งครับที่เราจะได้แสดงศักยภาพในเรื่องของการเขียนซึ่งเป็นทักษะที่เราชอบนะครับแล้วก็เราก็มีความมุ่งหวังที่จะสะท้อนประเด็นอะไรให้กับสังคมบ้างในฐานะที่เรา จบสาขาศึกษาศาสตร์มาครับเพื่อที่จะ บอกว่าเราณวันนี้การศึกษาในรั้วของโรงเรียนเนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้วอนาคตที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก็ดี หรือเราจะเข้าสู่การศึกษาในศตวรรษที่ 21 ที่ หลายๆคนกำลังมองอยู่ว่าต่อไปในรูปแบบของอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ คิดว่าถ้าเกิดเราได้นำเสนอประเด็นอะไรบางอย่างที่เรามองเห็นให้กับประชาชนหรือให้กับ วงวิชาการศึกษาได้รับทราบได้รับรู้ว่าเราคิดอย่างไรอยู่ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราในฐานะนักศึกษาหรือว่าในฐานะครูคนหนึ่งได้มีส่วนร่วมครับ
ค่ะแล้วทราบข่าวกิจกรรมนี้ได้ยังไงอะคะรู้มาจากไหนบ้าง
ครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์ตามพงษ์ได้เรียนให้ทราบตอนแรกนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยก็ได้ประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็เราเองก็ติดตามข่าวสารผ่านการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตนะครับครับก็มีการแชร์ผ่านเฟซบุ๊กด้วยครับ
ค่ะ อืม อ๋อแล้วมีกะทราบข่าวจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีการเข้าไปสมัครด้วยตัวเองแล้วก็
ครับ ครับ
มีทางมหาวิทยาลัยเราช่วยเหลือด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเห็นว่าเป็นการเขียนบทความซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่สนใจใช่ไหมคะทำไมถึงสนใจในทักษะนี้อะคะ
ครับ ครับก็เห็นว่างานเขียนนะครับจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ช่วยให้เรา ได้แสดงความคิดนะครับที่มีต่อสังคมแล้วก็ครับ สาเหตุหนึ่งที่ชอบก็คือ ด้วยตัวเราเองนะครับก็ชื่นชอบในศิลปะแขนงนี้ด้วยครับด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วครับ
ค่ะก็มีความชื่นชอบแล้วก็ มาหัดเขียนอยู่บ่อยครั้งเลยใช่ไหมคะ
ครับก็มีเขียนบ่อยๆครั้งครับก็มีผลงานตีพิมพ์ออกมาเรื่อยๆครับแล้วก็พอมาเรียนที่นี่ครับก็ได้มีโอกาสส่งผลงานทางด้านการเขียนเข้าร่วมประกวดครับก็ได้รางวัลมาทั้ง2ครั้งครับ
อืม อ๋อยินดีด้วย
ครับ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ทางอาจารย์เนี่ยอาจารย์แกมีวิธีการในการเขียนนะครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยนะครับ เก่งนะครับทั้งเรื่องของงานเขียน แต่อาจารย์มาเรียนศึกษาศาสตร์แขนงวิชาการแนะแนว
ค่ะ
นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นครูแนะแนว แต่อาศัยด้วยความชอบความรักทางด้านนี้
ค่ะ
นะครับ ในเรื่องของงานเขียน แล้วก็การประกวดครั้งนี้นะครับ เป็นการเขียนบทความทางวิชาการด้วยนะครับ
อืมค่ะ
นะ
เป็น
อาจารย์จักรเพชรเนี่ยเขียนบทความทางด้านวิชาการด้วย
ค่ะ
ในรอบนี้นะครับ
อืม
ครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะว่าฝึกฝนด้วยตัวเองด้วยแล้วก็สิ่งที่ชอบแล้วก็ทำได้ออกมาดีด้วย
ครับผม
ครับ
ค่ะอยากจะทราบเทคนิคการเขียนได้ไหมคะว่าเมื่อเราได้โจทย์มาเนี่ยมีการคิดยังไงแล้วก็เรียงลำดับในการเขียนยังไงบ้างอะค่ะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับโจทย์ครั้งนี้นะครับก็เป็นโจทย์ที่ถือว่ากว้างแล้วก็ยากพอสมควรนะครับบทความทางการศึกษาครับเพราะว่า
ค่ะ
โจทย์บอกว่าสร้างสรรค์นะครับเราจะ create งานออกมายังไงนะครับซึ่งตรงนี้เราก็มองในเรื่องของประเด็นในเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่ 4.0 ที่เราจะก้าวเข้าสู่ในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็มาตีโจทย์แล้วก็เรามองเรื่องของประเด็นในเรื่องของรัฐสวัสดิการซึ่งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับปัจจุบันเราก็เริ่มใช้แผนที่ 12 นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ เรามีการศึกษาว่าในอนาคตสังคมเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับในอีกประมาณ 10 ปี 20 ปีข้างหน้าซึ่ง ตัวเราเองอยู่ในช่วงวัยรุ่นหรือเป็นช่วงวัยที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ในช่วงวัยทำงานในอนาคตซึ่งเราจะต้องแบกรับภาระร่วมกับ ประชากรคนอื่นๆร่วมกับรัฐนะครับในการดูแลสังคมผู้สูงอายุดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะต้องนำเสนอก็คือในเรื่องของการจัดรัฐสวัสดิการในอนาคต
ค่ะ
ว่า ถ้าเกิดสังคมเรามีผู้สูงอายุจำนวนมากเราจะมีวิธีการอย่างไรรัฐสวัสดิการในประเทศไทยปัจจุบันนี้เพียงพอหรือไม่นะครับแล้วก็เป็นการนำเสนอในเชิงของการตั้งคำถามนะครับในเรื่องของ การจัดรัฐสวัสดิการของการนันทนาการนะครับ
ค่ะ
รวมถึงในเรื่องของอื่นๆด้วยครับซึ่ง ประเด็นที่เสนออีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ การพัฒนาการศึกษานะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราบอกว่าเราอยากให้เด็กเนี่ยเป็น ศูนย์กลางของการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับในขณะที่ โจทย์ที่เรามุ่งหวังนะครับว่าเราอยากจะให้เด็กเนี่ยมีทั้งความรู้และก็ทักษะชีวิตแต่ระบบการศึกษาของเรายังเป็นแบบนั่งเรียนอยู่ในชั้นเรียนอยู่
ค่ะ
ซึ่ง นึกถึงสมัยก่อนนะครับที่ครูสอนเราเราก็จะแบบพากันออกแคมป์ออกค่ายออกนอกห้องเรียนจัดกิจกรรมนอกห้องเรียนอยู่บ่อยๆครั้งทำให้เรามีทักษะพอเรามามองดูเด็กที่เราสอนณวันนี้ ให้ก่อไฟจะทำกับข้าวยังไม่เป็นบางคนผัด
ค่ะ อืม
ผักใส่ผักสุกแล้วยังไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองว่า
ค่ะ
เอ๊ะการศึกษามัน ช่วยสร้างคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์จริงหรือไม่นะครับเราก็มองประเด็นในเรื่องของ ปรัชญานันทนาการที่เขาบอกว่านันทนาการจะช่วยสร้างคนเนี่ยให้เป็นคนที่สมบูรณ์นะครับเราก็เลยเอาตรงเนี้ยมาใช้ในการนำเสนอในบทความนะครับ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
แล้วในการประกวดครั้งนี้
ครับ
นะครับ เขาแบ่งออกเป็น2ช่วง
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกคือตรวจจากเอกสารเป็น paper เนี่ยนะครับ
อ๋อที่เขียนส่งไป
ครับ
ใช่ครับเขียน
ค่ะ
ครับ
ส่งไปพอผ่านช่วงแรกเสร็จเข้าไปช่วงที่2ช่วง2เนี่ยเขาต้องมีการนำเสนอ
ต้องออกมาพูด
พรีเซนต์
ใช่
present
ครับ
ครับต้องมีการนำเสนอด้วยนะครับ
ด้วย ค่ะ
พอนักศึกษาของเราเนี่ยผ่านรอบแรกเสร็จพอผ่านรอบแรกเสร็จคือบทความเนี่ยเป็นที่โดนนะฮะนะถ้าภาษาวัยรุ่นเขาบอกโดน
ค่ะ โดนใจค่ะ
นะครับนะโดนใจของคณะกรรมการก็เลยได้เข้ามาในรอบที่2พอรอบที่2เนี่ยนะครับนะก็ ต้องนำเสนอนะครับ
ค่ะ
ครับ
นำเสนอแล้วก็นำเสนอกับ น้องๆนะครับที่เป็นเด็กวัยรุ่น
โอ้ค่ะ
นะครับเป็นเด็กวัยรุ่นคือ
น้องใหม่ไฟแรง
นักศึกษานักศึกษานี่ก็คือเป็นนักศึกษาในระบบถูกไหมครับ
อืม ในระบบค่ะ
ของเราเนี่ยคือนอกระบบนะฮะแต่พอนำเสนอกันน้องๆในระบบเนี่ย
ค่ะ
ก็ หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมตื่น
ครับ
ได้คุยกับอาจารย์ทีแรกๆเขาอาจารย์ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันพอ
เต้น
กลัวกลัวด้วยเราด้วยอาวุโสแล้วเนาะจะไปสู้กับน้องเขานะฮะก็หวั่นๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อยู่เหมือนกัน ครับ
ก็ด้วยหนึ่งเรา ทำงานด้วยเรียนไปด้วยนะครับ
ฮะ
เป็นประการแรกที่เราต้องตระหนักว่า คนที่เรียนอยู่ในระบบกับคนที่เรียนอยู่นอกระบบในขณะที่เราทำงานไปด้วยเราต้องคิดต้องเขียนเราต้องแบ่งเวลาครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องของการจัดสรรเวลานี่ก็สำคัญมากนะครับสำหรับงานนี้ครับเพราะว่า เรา จะต้องนะครับ ทั้งคิดแล้วก็เขียนนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องแสดงทักษะแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวเข้าสู่รอบที่2ซึ่ง ในการแข่งในครั้งนี้เอกสารที่จะเข้าไปแข่งในรอบที่2จะต้องส่งพร้อมกับรอบแรกไปก่อนเลยในวันสิ้นสุดรับสมัครซึ่งเราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกครับซึ่งโจทย์ยากตรงนี้แล้วเราก็
ค่ะ อืม
มีเวลาน้อยพอสมควรเนื่องจากเราทราบข่าวช้าไปนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าใช้เวลาน้อยมากในการคิดและเขียนแล้วก็ในการทำสื่อสำหรับที่จะนำเสนอครับแล้วก็เข้าไปในสู่รอบที่2ซึ่งจะคัดเด็กจากผู้ส่งผลงานทั้งหมดนะครับให้เหลือนักศึกษาที่มีผลงานของนักศึกษานี่จำนวน12ชิ้นงานนะครับแล้วก็วันแข่งจริงนะครับ
ค่ะ
ก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้ายนี่11คนครับแล้วก็ แข่งขันกันในรอบ Defense ก็คือนำเสนอกันนะครับแล้วก็มีการตอบคำถามกับคณะกรรมการซึ่ง คณะกรรมการก็ จะเรียกได้ว่าก็ เคร่งพอสมควรในเรื่องของประเด็นคำถาม
ค่ะ อื
ครับ
นะครับ
ม
ครับก็คำถามที่ยิงสำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันก็ถือว่ายากพอสมควรครับแล้วก็เป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้เราได้เห็นโลกทัศน์แล้วก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองของกรรมการที่มีต่อชิ้นงานของเราแล้วก็ทำให้เรา ได้ตระหนักรู้ว่าเรากำลังคิดกำลังทำอะไรอยู่เพื่อให้เราสะท้อนออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะโอ้โฮก็เราก็ผ่านพ้นทางด้านกระบวนการในการแข่งขันมานี่ก็หลาย หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะอยากจะทราบถึงก่อนที่จะมาเขียนบทความอะค่ะมีการเตรียมตัวยังไงเราไปหาข้อมูลจากไหนบ้างอะคะ
ครับข้อมูลที่ใช้นะครับสิ่งแรกก็เราก็สอบถามท่านอาจารย์นะครับก็ปรึกษาอาจารย์จากทางมหาวิทยาลัยว่า ถ้าเราจะนำเสนอประเด็นนี้นะครับรวมถึง คณาจารย์จากสาขาศิลปศาสตร์ด้วยนะครับว่าถ้าเราจะนำเสนอประเด็นนี้เป็นอย่างไรจะดีไหมมันจะทันสมัยไหมนะครับพอเราคุยกันสักพักหนึ่งนะครับว่าประเด็นมันโอเคมันน่าสนใจแล้วเราก็เริ่มค้นคว้าในเรื่องของทฤษฎีในเรื่องของแนวทางที่เราจะนำมาใช้นะครับเพราะว่าในโจทย์ของการเขียนบอกว่าจะต้องนำเสนอนะครับแนวทางแล้วก็วิธีการแล้วก็พร้อมยกตัวอย่างนะครับให้เห็น
ค่ะ ค่ะ
เด่นชัดซึ่งองค์ประกอบของการให้คะแนนเขาบอกว่าจะต้องนำเสนอด้วยรูปแบบหรือวิธีการที่น่าสนใจใช่ไหมครับดังนั้นนะครับก็ถ้ามันมีเพียงตัวหนังสือแห้งๆมันก็คงไม่สนุกนะครับในการอ่านเราเป็นผู้อ่านเราก็คงไม่อยากอ่าน
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ confirm ว่างานของเราเป็นชิ้นงานที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมี ชิ้นงานอื่นๆหรือชิ้นงานหลังๆที่เราหรือผู้อื่นสามารถเขียนได้ดีกว่าแต่มันดีที่สุดในขณะนั้นนะครับที่เราได้สร้างสรรค์ออกมาครับ ครับก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้เวลาในการเขียนบอกตามตรงเลยครับว่าใช้เวลาการเขียนเพียงแค่วันหนึ่งนะครับกับอีกไม่กี่ชั่วโมงในการเตรียม
ค่ะ
สื่อที่จะไปนำเสนอครับเพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่โรงเรียนนะครับ
อืม
สอบปลายภาคแล้วก็มีกิจกรรมนะครับในช่วงปลายภาคครับ
ครับ
ค่ะก็ถือว่ามีเวลาในการเตรียมตัวน้อยแต่ว่าก็สามารถสร้างผลงานได้ดีได้ขนาดนี้เลย
อืม
ครับ
ค่ะแล้ว ความรู้สึกต่อผลงานของตัวเองค่ะที่ออกมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ครับก็รู้สึกนะครับภูมิใจนะครับที่ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาเพื่อที่จะ ได้แสดงอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นของรายการนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะสะท้อนในงานเขียนมากที่สุดก็คือความรู้สึกของเราที่มีต่อกระบวนการการจัดการศึกษาในประเทศนี้ในสังคมนี้
อืม
นะครับเราไม่ใช่นักวิชาการการศึกษาที่เด่นๆในประเทศนะครับ
ค่ะ
เราเป็นเพียงแค่ นักศึกษาคนหนึ่งนะครับเรามาในฐานะนักศึกษาคนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ บอกได้นำเสนอนะครับเราก็ภูมิใจว่าเราครั้งหนึ่งบทความที่เรานำเสนอประเด็นที่เราเลือกไปก็เป็นที่ยอมรับของคณะกรรมการนะครับแล้วก็ได้เผยแพร่ให้ นักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปได้รับทราบครับ
ครับ
ค่ะเราคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีการเข้าประกวดหรือพัฒนาฝีมือนี้ยังไงต่อไปบ้างคะ
ครับ ก็มีครับตอนนี้ก็ ก็คิดก็เขียนอยู่ครับตอนนี้ก็มีนวนิยายครับที่กำลังเขียนอยู่แต่ก็ต้องลองส่งสำนักพิมพ์ดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเราต้องคิดอยู่เราก็อยู่กับงานวิชาการ
ค่ะ
เป็นส่วนมากอยู่กับนักเรียนเป็นส่วนมากเวลาที่จะให้กับงานสร้างสรรค์ก็น้อยด้วยความที่เรา ไม่สามารถแบ่งเวลาได้ ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งด้วยต้องเรียนให้ทราบตรงนี้ครับแต่เราก็พยายามที่จะหาเวลาที่จะสร้างผลงานครับก็ตอนนี้ก็มีอยู่ครับก็ อีกสักพักก็คงได้
ได้อ่านกันนะคะเป็นนวนิยายนะคะ
อ่านกันครับ ครับเป็นนวนิยายครับ
ครับ
ค่ะ
กำลังเชียร์ให้อาจารย์ส่งอยู่นะครับเพราะตอนนี้กำลังมีโครงการอีกโครงการหนึ่งเป็นการประกวด
อืมค่ะ
นวนิยายนะครับ
ค่ะ
ของโครงการแว่นแก้วนะครับก็ซึ่งเป็นการประกวดใน
อ๋อ
ระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็จะกำลังชวนอาจารย์อยู่เหมือนกันว่าให้อาจารย์เนี่ยเข้าประกวด
ค่ะ ในระในโครงการนี้ค่ะ
ในส่วนนี้ในโครงการนี้ครับผม นะฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะจากประสบการณ์ที่อาจารย์ได้เล่ามาสุดท้ายอยากให้อาจารย์พูดถึงประสบการณ์ที่ได้เข้าร่วมการประกวดครั้งนี้ค่ะคิดว่าอาจารย์ได้รับอะไรบ้าง
ครับก็นะครับถ้าเราเป็นนักศึกษาเราเรียนอยู่บ้านเราก็จะไม่ได้เจอโลกโลกที่มันมากกว่ากระดานดำโลกที่มันมากกว่าตัวหนังสือที่มีอยู่ในตำรานะครับเราได้เห็นมุมมองของผู้อื่นเราได้เห็น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งประเด็นในเรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการพัฒนาเยาวชนและสำหรับการพัฒนาตัวเราแล้วก็สำหรับการที่จะเป็นพื้นฐานในการรองรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีสังคมผู้สูงอายุก็ดีนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหากเราไม่สามารถเตรียมความพร้อมที่จะรับมือในอนาคตไว้นะครับเราก็จะเป็นผู้ที่ล้มเหลวในการดำรงชีวิตไม่ว่าเราจะจบการศึกษา สูงแค่ไหนเราเรียนมามากแค่ไหนถ้าเราไม่สามารถ อยู่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงได้เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จครับดังนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้นครับก็คือการที่จะอยู่ร่วมกับโลกแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมีความสุขครับ
โอ้ค่ะเป็น
อือฮึ
คำพูดที่ดีมากเลยนะคะที่ช่วยส่งเสริมให้ตัวเองด้วยแล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วอย่างที่เราได้เรียนในรั้วของมสธเนี่ยตั้ง หนึ่งปริญญาไปแล้วแล้วก็กำลังติดเรียนอยู่อีกหนึ่งใบนะคะ
ครับ ครับ
อยากทราบว่าการเรียนกับมสธเนี่ยช่วยส่งผลอะไรต่อในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ
ครับก็ นะครับการสำเร็จการศึกษาจากที่นี่นะครับ มากกว่าคำว่าโอกาสทางการศึกษาคือก็เราได้โอกาสของในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับ วุฒิที่ใช้ในการเข้าทำงานในครั้งนี้ก็ได้จากการศึกษานะครับ ในสาขาศึกษาศาสตร์นะครับก็ได้มาเป็นครูตามที่ฝันนะครับเราก็ได้ทำตามความฝันเราก็ได้เดินตามทางที่เราชอบนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้มีส่วนร่วมในการที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสถาบันแห่งนี้ครับซึ่งเปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนนะครับเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ครับตลอดชีวิตครับ
ค่ะถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็สร้างผลงานที่สร้างสรรค์ออกมาด้วย
ครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนนี้อยากจะให้อาจารย์ตามพงษ์นะคะช่วยพูดสรุป ประโยชน์ที่สำคัญที่นักศึกษาได้จากการเข้าร่วมโครงการหน่อยค่ะ
ครับ อันนี้เราจะเห็นได้เลยว่านะครับว่านักศึกษาของมธ.ของเราเนี่ยนะครับ คือ ทักษะสำคัญอยู่ทักษะหนึ่งคือทักษะเรื่องของการเขียน
ค่ะ
แล้วก็การสรุป หนังสือมธ.เนี่ยทั้ง15หน่วยเนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้านักศึกษาได้อ่าน นะครับแล้วก็เขียนสรุป
อืม
จาก ความคิดของตัวเองจากเนื้อหาวิชาการที่อาจารย์ได้เขียนลงไปนักศึกษาได้เขียน สรุป ลงไปใน ไม่ว่าจะเป็นการทำโน้ตย่อการทำสรุปย่อตรงนี้นะครับหรือตลอดจนการตอบคำถามท้ายหน่วยที่เป็นการเขียน อันนี้มันเป็นทักษะหนึ่งซึ่งเป็นทักษะจำเป็นที่นักศึกษามธ.ควรมี
ค่ะ
นะครับถ้านักศึกษามธ.มีเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยให้นักศึกษา ส่งผลให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษาได้ นะครับ อย่างอาจารย์จักรเพชรเองเนี่ยนะครับอันนี้อาจารย์ก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ นะครับจากการอ่านแล้วการก็สรุป นะครับในเนื้อหาแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย
ค่ะ
ของวิชาที่เรียนนะครับพออาจารย์สรุปอ่านแล้วก็มันก็ได้เกิดเป็นทักษะแล้วก็ด้วยความชอบของอาจารย์เขาเองด้วยนะครับก็เลยสร้างสรรค์ผลงานต่างๆขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับมสธ.เองเนี่ยนะครับก็สนับสนุน
ค่ะ
นะครับว่าจะเป็นการประกวดนะครับนะฮะต่างๆนะครับมหาวิทยาลัยก็สนับสนุนมหาวิทยาลัยก็สนับสนุนนะครับเพื่อให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้เป็นที่รู้จักนะครับกับ ในสังคม นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ
ครับผมในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับนักศึกษาที่สนใจเนี่ยนะครับเรามีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับอาจจะเป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเองหรือทางหน้าเพจนะครับของฝ่ายกิจการนักศึกษาสำนักบริการการศึกษานะครับนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไป ดูนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือ ทางฝ่ายเองนะครับก็จะบอกช่องทางนะครับในการสมัครถ้าต้องไปสมัครด้วยตนเองหรือต้องการให้มหาวิทยาลัยช่วยในเรื่องของการรับรองว่าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจริงๆนะครับทางมหาวิทยาลัยเองก็ยินดีนะครับติดต่อมาที่ สำนักบริการการศึกษาฝ่ายกิจการนักศึกษาได้เลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลสาระที่เรามาพูดคุยกันค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจหรือมีข้อสงสัยต้องการสอบถามก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านมากๆที่ให้เกียรติกับรายการเราต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ